สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะสวัสดีพ่อลุงแม่ป้าอาวอาหน้าบ่าวผู้แสบผู้สาวผู้บ่าวซ้ำหน่อยครับผมมาพ้อกับผมอีกคือเก่าครับพี่น้องครับหนุ่มสกลโคตรโก้พี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินข้าวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยได้เป็นเมนู ก้อยกุ้งพี่น้องก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งเต้นล่ะครับที่แรกก็เต้นอยู่พี่น้อง <laughs> ถึงน้ำปลาแดกแล้วเรียบร้อยเบิดพี่น้องเอ้ยเศร้าเต้นซ้ำโอ้ยว่าสิกินแบบเต้นๆให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ครับผมพี่น้องนอกก่อนพี่น้องนอกน้ำปลาแดกก่อนครับผมถือน้ำปลาแดกผมเรียบร้อยเลย มาพี่น้อง แซ่บๆคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็จะเป็นผักกับเนาะกาดหินแตงเนาะมักทั่วพี่น้องครับแล้วก็เป็นไอ้มะเขือพี่น้องเขือ อ่ะหอมแดง พริกมาพี่น้องแซ่บๆน้ำผมอีกคือเก่าครับผมโอ้ยผิดหวังนะพี่น้องเอ้ย ก้อยกุ้งเต้นแต่บ่เต้นพี่น้องเอ้ยมาบ่เป็นหยังพี่น้องแซ่บๆคือเก่าขาดบ่ได้ครับผมข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าพี่น้องครับ มาพี่น้องก่อนจะไปเบิ่งคลิปกะฝากพี่น้องไว้เด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับเนาะเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับพี่น้องครับมาพี่น้องมาบาดนี้ แซ่บๆครับผม โอ้ยพี่น้องเอ้ย ว่าสิเฮ็ดอัน เต้นๆแซ่บๆให้พี่น้องเบิ่ง เศร้าเต้นซ้ำถึงน้ำปลาแดกแล้วก็ได้พี่น้องเอ้ย คำแรกครับผมพี่น้องคำใหญ่ๆคือเก่าครับผมสำหรับหนุ่มสกลแล้ว จัดให้ครับผมบ่มีปัญหาครับ กุ้งสดๆหวานๆเลยพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เศร้าเต้นซ้ำกุ้งก็ได้ <laughs> มาเด้อแซ่บๆน้ำผมเด้อครับ แซ่บๆน้ำหนุ่มสกลเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บเหมือนกันครับพี่น้อง สดอย่างเดียวครับผม หอมแดงพี่น้อง จำนำปลาแดกนัวๆ อาหารอีสานบ้านเฮาคือเก่าครับพี่น้องครับ ก้อยกุ้งพี่น้อง มามาพี่น้อง แซ่บๆเหมือนผมครับ คำยังไงคือเก่าพี่น้องเลย สดอย่างเดียวครับผม พริกพี่น้อง กินหลายๆยังแซ่บ มาเด้อพี่น้องทางไกลทางไกล ผ่านไปผ่านมา กินน้ำกันเนาะครับเนาะ แซ่บน้ำผมนะครับ คำใหญ่ๆพี่น้อง กาดเนี่ย หินหาพี่น้องเลย เข้ากันดีปานยังพี่น้อง น้ำนัวพี่น้องน้ำปลาแดก จำคำใหญ่ๆพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนฮ้อน บักพริกเริ่มทำงานแล้วพี่น้อง เริ่มเผ็ดแล้ว ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บอีกคือเก่าครับผม โอ้ยคักขนาดพี่น้องเลย เมนูนี่ กับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีครับผมพี่น้อง เอาคำใหญ่ๆน้ำผมครับ แซ่บอยู่ครับพี่น้องกุ้งมันสดอยู่ครับ ผมซื้อมาแล้วกับผมมา ใส่น้ำไปตอนผมนึ่งข้าว ผมไม่ได้เอาฝาหม้อปิดไว้ไป เต้นออกเต็มพื้นพี่น้อง <laughs> บัดพ่อมาถึงน้ำปลาแดกแล้ว เรียบร้อยซ้ำพี่น้องเอ้ย บ่เต้นซ้ำครับโอ้ย จะแม่นเนาะ คักๆเนี่ย ตำเบิ้งเอาพี่น้องเนาะตำใส่เอ็นบักกอกนะพี่น้องกอกซุกบ้านเฮาเนาะโอ้ยคักเลยล่ะ ใส่อันข้าวคั่วหอมๆพี่น้องเอ้ย นี่ก็ใส่ข้าวคั่วหอมๆคือกันครับ พริกแกงเผ็ดได้ใจเลยพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง สดน้ำใดเขาอยากให้พี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย ครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องเฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อแซ่บครับผม นัวขนาดพี่น้อง ใส่ปลาแดกจักหน่อย แต่บ่รู้ว่าผู้อื่นเขาเจ้าเฮ็ดใส่บ่ แต่ว่าสูตรหนุ่มสกลต้องใส่เลยครับพี่น้อง ใส่ปลาแดกจักหน่อยให้มันหอมมันนัว แซ่บพี่น้อง คักพี่น้อง อยากอยู่เหรอพี่น้องผมไง เผ็ดคักเผ็ดแน่พี่น้องเอ้ย เอาเผ็ดต่อยไพ่พี่น้อง คักพี่น้อง หอมข้าวคั่วพี่น้องเอ้ย แซ่บเลยพี่น้อง เบิดพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง โอ้ยเผ็ดพี่น้องเอ้ย มันเผ็ดถึงแซ่บอาหาร อีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องโดนๆกินเทื่อกะแซ่บพี่น้องเอ้ย ฮะ เบิดพี่น้องอิ่มพอดีผมก็ได้โอ้ อ๋อ อิ่มพี่น้องบาดนี้สุดท้ายกะบ่มีหยังคือเก่าพี่น้องครับ ฝากพี่น้องไว้เด้อโอ้เผ็ดพี่น้องเอ้ย ฝากพี่น้องไว้เด้อครับพี่น้องเบิ่งแล้วมักก็กดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลเนาะในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับพี่น้องครับ1ไลค์1แชร์1การติดตามกะ เป็นหนึ่งกำลังใจให้หนุ่มสกลเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผมพี่น้องครับ การกระทำใดวาจาใดของหนุ่มสกลเด้อครับพี่น้องบ่สุภาพหนุ่มสกลขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะครับเนาะแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามผมเนาะครับเนาะพี่น้องครับขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องผู้ใดบ่ทันติดตามกะ กดติดตามเนาะครับเนาะเบิ่งคลิปมักกะกดติดตามเด้อครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะอ่ะหนุ่มสกลสิลำลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ครับผมมื้อนี้ครับผมสวัสดีครับ